I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม รีวิวมินิเป็นมินิรีวิวของเกม Seven Days to Die นะครับ โดยผมแอดมิน Arm SlayerZ นะครับ ที่คุณคิดว่าเสียงผมแปลกไปแล้วก็คิดถูกนะครับว่าผมเป็นหวัดครับ น้ำมูกไหลอ๋อเจริญ เกมนี้ก็มีน้ำหนักเบาครับ สเปคไม่สูงมาก เล่นได้ น่าจะเล่นได้ หลายๆเครื่องน่าจะเล่นได้ ถ้าพี่บีออฟไลน์เล่นได้นี่ก็น่าจะเล่นได้ครับ ถ้าใครมีปัญหาการ lag กระตุกหรือภาพ delay นะฮะก็เข้าไปนี่เลย ปรับ ปรับนี่เอา แล้วก็ปรับนี่เลย ถ้ายิ่งต่ำก็ยิ่งดี มันจะยิ่งไม่ lag แต่ว่ามันก็จะ เอ่อ มันก็จะเป็นแบบยังไงอะมองไม่ค่อยไกลนะครับ ก็จะไม่ค่อยดี เราจะมองซอมบี้ไกลๆไม่ได้ เอ่อแอดมินจะมาสอนให้ดูนิดนึงแล้วกัน อ่ะ อันนี้คือ connect to server คือไปดูตารางว่า ตารางแลนโอ้โห เฮ้ยพระเจ้า นี่คือห้องของแต่ละคนที่เขาสร้างไว้นะครับ เราสามารถกด start ไปเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะแอดมินก็ไม่เคย ไม่เคยแลนด้วยใคร เคยแลนกับเพื่อนกันเอง แลนผ่านสายแลนครับ อันนี้ไม่ได้แลนผ่านอะไรเลย อันนี้คือโหลดเซฟครับ อย่าดูชื่อเซฟครับ มันเป็นชื่อที่อุบาทครับ ชาวเกาะครับ ชื่อเซฟว่า Slayer Z G T W Review ครับอ๋ออันแรกพอแล้วครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเราเลือกตอนสร้างห้อง ถ้าจะแลนนะครับ ต้องเลือกอันนี้ครับ แต่ถ้าเลือกอันนี้จะเป็นเกมส่วนตัว เหมือนคุณเล่นซิงเกิลธรรมดา เวลาเพื่อนมาก็จะไม่เห็น ไม่สามารถเห็น ไม่สามารถเห็นห้องของคุณ อันนี้ผมก็ private ไปแล้วกันนะ เพราะว่าไม่มีใครเล่นกับผม อันนี้ก็จำนวนผู้จำนวนผู้เล่นสูงสุดนะครับ ตันสิบหก แต่ว่าถ้ายิ่งเยอะมันก็จะยิ่งแหลกนะ แค่สองก็พอละ หรือสี่ก็ได้ เกม password ของห้อง อันนี้อย่าไปเปลี่ยนมันครับ อันนี้คือเราสามารถเสกของได้หรือเปล่า เอาครับ ลุยกันเลย
ขอให้มีความโลภและความปลอดภัยรัฐกรรมการจัดงานประจำปีเก้าเก้าปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะซึ่งทางคณะกรรมการจัดงานประจำปีข้าพเจ้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้จัดตั้งวัตถุมงคลของข้าพเจ้า
อันนี้เห็นบอกว่าจะมาในอัลฟาอื่นนะครับ อันนี้ที่แอดมินเล่นให้ดูนี่เป็นอัลฟาสาม ซึ่งปัจจุบันได้มีถึงอัลฟาห้าแล้วนะครับ แต่ว่าอัลฟาห้าแอดมินลงไม่เป็นนะ หรือใครอยากจะลองโหลดไปลงเองก็ได้ เพราะแอดมินก็ลงไม่เป็น ไม่ต้องมาถามกันเลย แต่ว่าอัลฟาสามก็ ก็ ก็ แต่อัลฟาสามแอดมินไม่รู้ลืมไปแล้วว่าไปโหลดมาจากไหน ครับ เกิดมาก็จะเจอรถแท็ก เจอรถแท็กซี่ อยู่อันนึงนะครับ ก็โดของไป แนะนำว่า ในช่วงแรกๆเนี่ย เออ โดให้หมดครับ โดมีอะไรก็โดให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลำบากทีหลังครับ ทำไมโด โดไปก่อนครับ มีอะไรก็โดไปก่อน แต่ถ้าช่วงหลังๆนี่คุณต้องเลือกให้ดีว่าคุณจะโดอะไร เออ นี่เก็บไปก่อน ไอ้ยะ โผล่มามีปืนมาให้กูสองกระบอก แสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนเลย มันต้องมีซอมบี้เยอะแน่ๆเลย เออ ขั้นแรกในการ การเล่นเบื้องต้น ถ้ามีเสียงอะไรมารบกวนแอดมินนี่ก็คือต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเสียง เสียงตามสายที่แถวบ้านมันดังอ่ะ เก็บไม้ stick ให้ได้เยอะที่สุดตอนแรกครับ หลายคนบอก เอ้ย เอาไว้ทำอะไรสตง stick เนี่ย ขั้นแรกคือเก็บ stick เอาไว้ craft ขวานครับ เอ่อ แถวๆนี้ก็มี stick เยอะ
สามในส่วนของผ้าไตรเรื่องข้าพเจ้า ตราบใดที่เราอย่างสวยงาม
craft ขวานเอาไว้ทำอะไร อย่าถามอะไรก็โง่นะครับ มันก็เหมือนไมคราฟอะครับ มันเอาไว้ เอาไว้ตัดต้นไม้นี่แน่ ขวานคงไม่เอาไว้ ใช้ขี้ฟันพ่อมึงหรอกใช่ไหม เออ อ่า แค่นี้พอดีกว่าวะ เขาจริงๆเอามากกว่านี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าแอดมินรีบนะ เป็นมินิรีวิวก็ต้อง เอ้ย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 นี่มันตัวอะไร โอ้ชิบหายกดผิด อ๋อครับ กดตัว ไอ ครับ เพื่อดู inventory นะครับ inventory มาลาบาล่ากวางกันดีกว่าครับ
จะมีหมายเลขกองสาม เต็มนะคะถ้าหากว่าที่ท่านใด จับจองก่อนท่านจะมีสิทธิ์ในการเลือกหมายเลขด้วยนะคะหมายเลขที่ท่านชอบนะคะ
ไม่เคยโดนเลยเว้ย
นะคะท่านก็สามารถติดต่อได้ที่
มึงหยุดดิ้นได้หรือยังเนี่ย
นะคะซึ่ง
โอ้โห เปลืองกระสุนไปเยอะเลยครับ ต้องขออภัยด้วยที่แอดมินกากนะครับ เพราะว่าแอดมินไม่ได้เก่งนะ
ทางคณะกรรมการจัดงานประจำ
เออ เฮ้ย เมื่อกี้แอดมินโดของรถนั้นไปยังวะ
ก็อยากจะ
ไปดูก่อนนะ
มีการครอบครองเพื่อเป็น
เวลาอยู่ที่นี่แล้วเราต้องระวังซอมบี้หมาด้วยนะครับเราต้องระวังซอมบี้หมา ซอมบี้หมาป่ามันจะวิ่งไวมากครับ เกมนี้ถ้ายังเหลือกระสุนอยู่ก็พยายามอย่าใช้นะครับพยายามอย่า reload เล่นนะครับเพราะว่าถ้า reload ไปแล้วเนี่ยกระสุนที่อยู่เนี่ยมันก็จะหายไปเลยนะครับของจริงครับทิ้งไปเลยครับ กด shift เพื่อวิ่งอันนี้พื้นฐานอยู่แล้วครับ กด C เพื่อย่อครับ กด control เพื่อย่อย่อแบบ ย่อเดิน เอาแย่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ
แต่ถ้าใครมีกระสุนเหลือเฟือเนี่ยแล้วคิดว่า
สนใจจะ
ถ้าเจอซอมบี้มาเป็นฝูงเนี่ยจะ reload ไม่ทันก็ reload ไปเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรจริงๆแล้ว ถ้ามีเยอะ กด เอฟ ห้า เพื่อมุมเปลี่ยนมุมมอง มุมมองนี้แม่งโคตรล็อกเลยบอกตรงเลย มุมมองแม่งถือมาโอ้โหซอมบี้ชิบหายแล้วครับ อ่า มีอะไรให้โดไหม อ่าฮะ เฮ้ยพวกมึงอ่ะกูอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมึง เฮ้ยไอ้ต้องรีบกำจัดไอ้เหี้ยนี่อุ้ย ชิบหายแล้วยิงว่าว มันมันพ่นอ้วกได้ครับต้องระวังด้วย ต้องรีบฆ่ามันให้ ด่วนที่สุด ระวังครับมันระเบิดตัวเองได้ถ้าคุณเข้ามาอยู่ใกล้มันคุณก็จะ ดับเบิลยู ที เอฟ โอ้ยเอาละครับ ความระยำก็จะกำลังมาถึงพวกผมแล้ว คุณต้องเอากระสุนเวลาคุณจะ reload เนี่ยคุณต้องเอากระสุนมาไว้แต่หนึ่งในช่องของตารางของเรานะครับ ตารางของที่เราถืออยู่มันก็จะเป็นการเปลืองตาราง ที่ดีจริงๆเลย ก็พยายามยิงที่หัวนะแต่ความจริงลูกซองนี่ยิงทีเดียวก็ตายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นปืนสั้นนะโอ้โหปืนก็จะพังแล้วด้วยโอ้โห แต่ถ้าเป็นปืนสั้นนะคุณต้องพยายามยิงหัวคุณจะรู้ว่ามันสำคัญขนาดไหน แต่ละตัวซอมบี้ก็จะมีของให้โดด้วยอุ้ยมี แร่ด้วยเว้ย มีเศษเหล็กด้วยครับซอมบี้มันพกเศษเหล็กด้วยนะครับเนี่ย เพิ่งรู้ครับ ผมเคยเจอแต่พกโอ้ยนี่ครับ painkiller เมื่อกี้ไอ้ที่เราเก็บได้นะครับ สมุดอย่าไปเก็บนะครับ ไอ้นี่ที่เราเก็บได้มันเอาไว้เพิ่มเลือดนะครับ มันเป็นยารักษาแผลนะครับ เราไปหาของโทษในนี้กันเลยดีกว่า นะ ผมว่านะ มันต้องมีซอมบี้อยู่แน่เลยเสียงว่าช่างน่ากลัวโอ้โห เอ้ยไอ้ระยำกูอยู่นี่ ไม่มีที่อื่นแล้วใช่ไหม ตกใจหมดเลย โดครับ หาของโดก่อน ทางที่ดีครับ เอานี่กันประตูไว้ก่อนเลย มันเป็นความฟุกที่ผมเก็บมาได้ครับ ไม่มีอะไรเลย มีกระดาษ มีกระดาษกับสมุดเจริญครับ มีแค่กระดาษกับสมุด เฮ้ย ขวดน้ำ น้ำนี่สามารถเอาไปเพิ่มความ เอาไปแก้ความเหนื่อยได้นะครับ ไปเพิ่มหลอดพลังกาย หรือ stamina หรือ stamina อะไรนี่นะครับ ผมว่าอ่านไม่ค่อยออก เออ โอ้โห อีห่ำ เฮ้ย อีห่ำ โอ้โห ดูท่าตายมึงเซ็กซี่มาก บอกตรง โอ้ย เจอน้ำด้วย โอ้โห มีน้ำด้วย ได้เอาไปบอกกันเลย อันนี้อาหารอะไรก็ไม่รู้ครับ พวกโซฟาเราสามารถเก็บเอาไว้จัด จัดได้ เออ อาหารหมาครับ เอ้ย ไออาหารแมวครับ กินได้ครับ กินเพื่อประทังชีวิตเฉยๆ คิดว่ามันเป็นอะไรที่สมจริงครับ โอ้ ตามบ้านตามช่องอย่างนี้คุณก็จะเจอ น้ำเยอะมากครับ และไอ้ตู้พิเศษเนี่ยครับ มันก็จะมีปืนดีๆที่ sniper เขากับกระสุน โอ้โห อย่างแหลมนะครับคราวนี้ เออ ก็ เออ ครับ เนื้อเนี่ย ที่เราสามารถ ที่เราไปโต้กวางมาได้เนี่ย เราสามารถกินสดๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปปิ้งไปย่างอะไรเลย โอ้โห มีบันไดให้มันขึ้นด้วย ครับ ดูครับ กินไว้อย่างสดๆครับ เถื่อนครับ เราเถื่อน เออ อิ่มจริงๆเลย ครับ มาหาสติ๊กเพิ่มกันดีกว่า แล้วผมจะขอบอกไว้เลยนะครับ ถ้าเราจะคราฟของอะไรเนี่ย มันก็จะแบบ อืม ถ้าคุณต้องการที่จะคราฟขวานเป็นอันดับแรกเลย นะ ขวานก็คือต้องใช้แร่เหล็กก่อนครับ ไปเอาเหล็ก ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันมา โอ้โห ขาดเหล็กไปหนึ่งอัน โอ้โห เกือบ เออ ต้องเอาเหล็กสามอันแล้วครับ คุณจะได้เหล็กอันนี้มา แล้วคุณก็ต้องเอา ไฟแอ็กซ์ที่ นี่มาแล้วก็นี่ หนึ่งสองครับ แล้วก็เอา ไม้สติ๊กวาง คุณก็จะได้ขวานแล้ว ในนบัดดล ขวานก็จะฟันต้นไม้ขาดง่าย ฟันต้นไม้พังง่ายมากกว่าหมัดเรานะครับ นี่เราสามารถหาแร่เหล็กไอ้นี่ได้ง่ายๆในการต่อยรั้ว อ้าวกามตก ตกอีก กูลงไปเก็บ
คม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สอนวิธีการ
ณ ศูนย์ปฏิบัติ
ค้าเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับ
เพื่อ
โอ้ย
ถวายความ
อันนี้มีประโยชน์ครับ สามารถเก็บเอาไว้ทำเป็นระเบิดทิปไม้ได้ครับ แบบซอมบี้มันเหยียบปุ๊บตายห่าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าคราฟยังไงนะ ต้องไปถามแอดมินตีน้อยนะครับ ผมก็จะลอง เอ่อ ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกากว่าแล้วนะ ก็จะแบบ เออ มันก็จะใกล้มืดแล้ว
ห้าสิบหกนี้ โดยกิจกรรมจะ
ซอมบี้จะออกอาละวาดและคลั่ง ตอนเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามันจะคลั่งมากนะครับ
นาฬิกาห้าสิบนาทีถวายผ้าไตรสายสังฆทาน
ตัดไม้ทำลายป่ากันดีกว่าเรา
สามนาฬิกาพิธีเข้า
ตัดกันได้ในเกมครับ แล้วคุณก็ยังอยู่ตรงต้นไม้ครับ เวลาคุณตัดไปแล้ว
ก็ขอ
เพราะไม่งั้นคุณก็จะ
สาธุชน
เลือดลด เพราะว่าไม้หล่นมาทับครับ
ร่วม
มันเป็นอะไรที่สมจริงมากเลยใช่ไหม
โบราณ
แล้วคุณสามารถเอาบุ๊กเนี่ยไปเล่นกับซอมบี้ได้
น้อง
เดี๋ยวคุณต้องหาซอมบี้เป็นเหยื่อสักตัวนึง
และความสุข
พอกูหาปุ๊บหายไปเลย พอกูไม่อยากเจอเดี๋ยวมึงมากันจังเลยเนี่ย เนี่ยครับเดี๋ยวผมสถาธิตให้ตัวเองให้ดูก็ได้
และนอกจากนี้เราก็ได้
ถ้าคุณยังยืนอยู่แล้วก็คุณก็จะเป็นแบบนี้เอาชิบหายแล้วตายโหง
ตามพระที่ออกมา
เอ้าทุกอย่างที่กูเก็บมาลูกซองปืนสั้นสไนไอ้เหี้ยลงหมดเลย เมื่อคุณตายของของคุณก็จะตกครับ
พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เมื่อกี้เราไปถึงไหนวะเราต้องรีบเลยนะรีบวิ่งกลับไปเอาของที่โด ไม่งั้นนะของของคุณเนี่ยจะเสียเปล่าฟรี
รวมระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุด
โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยอุตส่าห์โดของดีๆมาได้ ไม่น่าทดสอบให้ดูเลย แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนสำหรับคนเล่นนะครับ เออ เรามาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย ที่เดิมแบบ ที่นี่เคยโดของแล้ว
สามารถติดต่อ
เอาน้ำมาด้วย
ได้
โอเคครับ พร้อมจะวิ่งสู้ฟัดกันแล้ว
โดยแสดงความ
เออ
ปัญญา
ของของข้าอย่าเพิ่งหายนะจ๊ะ
ซึ่งอยู่ทางหลัง
ฟีลลิ่ง โอ้ยเชี่ย
หมายเลขโทรศัพท์
โอ้ ก็ไม่ได้ ก็อย่าลีลากันเลยไปฮะ
ห้าสอง
นึกว่าจะฟีลลิ่งได้ครับ โหมันอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ออกไปบู๊เลย
ติดต่อ
เมื่อกี้เราไปถึงไหนวะ
ได้
ไปกับกูนะ โอ้ย
ของ
มันช่างเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก ในการที่จะโดของคืนเอาไปอะมึงไอบี
ระหว่างวันที่สองจนถึง
โอ้ย จะยังอยู่ไหมหนอ
นะคะท่านใดที่สนใจ สามารถมาขอบัตรประชาชนได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่สนาม
ครับ กินแล้ว อุ๊ยได้ของคืนครับ โอ้กระสุนกระสุนไม่มีครับโอ้โห หายไปเยอะเลยเชี่ยเอ้ย
เทศบาลเมือง
โอ้โห
นะคะสำหรับคุณผู้ฟัง
อะไรวะ
ที่แจ้งข้อมูลเข้ามาในเรื่องของคลื่นความเสียงไร้สายซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในหลายพื้นที่ในขณะนี้นะคะนำไปสอบถามเพิ่มเติม
เฮ้ย เราจะไม่ใช้ครับ อ่า อ๋อ ครับ นี่ครับ ของเราก็น่าจะพอได้ใช้ได้แล้วถ้า
ข้อมูลแล้ว
แนะนำให้ใช้กินอันนี้ดีกว่าขี้เกียจกินนะครับมันเสียดาย
อำนวยความสะดวก
แล้วก็มา
ก็ได้ว่า แจ้ง
ตัดต้นไม้กันต่อเลย
แล้วนะคะก็จะการตรวจ สร้างระบบ ไร้สายด้วยความโดยเร็วนะคะและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของกระเป๋าประชาสัมพันธ์
เออ
โทรมาได้โดยตรงเลยนะคะ
คือต้นไม้สามารถเอาไปคราฟเป็นบล็อก
ศูนย์
บล็อกไม้หนึ่งเออบล็อกไม้สี่อันเลยนะ
หกสามสอง แล้วก็
แต่ว่าบล็อกไม้อันนี้มันพังง่ายมากเลยผมไม่แนะนำให้คราฟนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะ
สำหรับ
เออมันหยิบมันหยิบหินได้วะเฮ้ย
เป็นเวลาของข่าว
อุบะ
จากทางเทศบาล
อันฟ้านี้มันหยิบหินได้ครับปกติมันหยิบไม่ได้ ถือว่าอันฟ้านี้นี่ปรับปรุงมาอย่างดีครับ
ด้วยนะคะจะได้
ถ้าคนต้องการที่จะสู้กับมันแบบหมัดต่อหมัดแล้วก็เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่เคยเห็นหน้ามัน ในอันฟ้าอื่นมาก่อนเลยคุณต้องพยายามต่อยหัวมันครับ
นักวิชาการประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองปทุมราชหลังนี้จากเท่านี้ก่อนพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้เช้าสวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ยโอกาสเหมาะเลย โอ้ยสามนัดตาย แรงจริงอะไรจริงครับลูกซองยิงไปเป็นเยอะเลย ไม่ใช่อะไรหรอกแอดมินมันควายมันยิงไม่โดนโอ้ยลังนก ลังนกซุปไก่สกัด ของ เออเศษเหล็กโอเคครับ พอใกล้จะมืดแล้วนี่มันจะเป็นอะไรที่อันตรายครับ เราแนะนำให้คุณ พังบันได พังบันไดนั้นมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่ถามมาแล้วว่าถ้าคุณตกลงไปแล้วก็มันก็จะเป็นสิ่งที่หายนะ เพราะซอมบี้นั้นไม่สามารถขึ้นได้ถ้ามันไม่มีโอ้ยมันฟันไม่เคยจะตรงเป้าเลย ไอ้เราก็เล็งไว้ตรงไม้มันก็ฟันแต่ราวบันไดอยู่นั่นแหละ ครับพอละ แล้วได้ข่าวว่าอัลฟานี้เนี่ยตั้งแต่อัลฟาสองขึ้นไปนี่รู้สึกว่ามัน ซอมบี้มันปีนได้อะ มันปีนเข้ากำแพงได้ครับ ผมว่าเราต้องหาอะไรมากันกันประตูกันเยอะๆแล้ว โอ้โหนี่ครับไม่ได้ครับ คุณต้องกันให้เหนียวเหนียว ชิบหายแล้วครับ ใกล้จะมืดแล้ว พยายามกันไว้ให้ดีๆนะครับ เออถ้าที่ไหนมันมืดนะครับถ้าที่ไหนมันมืดแล้วมัน อ้างว้างคุณก็ทำการ ทำ ไม้ไฟเปิดกีฬาซีเกมไม่ใช่ละ มันเป็น ทอชนะครับ นี่ครับ เราได้มาประมาณสี่อัน แต่ในบ้านนั้นน่ะเวลาตอนคืนน่ะมันจะมีไฟติดของมันเองเออไอเนี่ยอย่าไปฟันนะครับ มันจะทำให้บ้านเรามืดกว่านี้แล้วซอมบี้มันจะคึก การแต่ไฟมันก็ซอมบี้มันก็จะเห็นเราได้ง่ายขึ้นนะแต่เพื่อความสว่างและความสะดวกสบายของเราเราก็ต้องทำ เก็บไว้ดีกว่า ใครที่อยากรู้ว่าซอมบี้ตอนคืนมันโหดขนาดไหนนะครับคุณต้องลองมาสัมผัสเองครับแอดมินกลัว รู้สึกว่ามันไม่ โอ้โหรู้สึกว่าจะมีลางไม่ดีครับ มันมันจะมาแล้วยังไงก็ไม่รู้อย่างนั้น ตอนคืนนั้นซอมบี้จะเห็นเราครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนไหนของโลก มันก็จะตามไป มันเป็นเหมือนแบบ คนสร้างมันจงใจให้เราแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะตอนคืน ตัวตาครับ มาแล้วครับ นี่ดูมันวิ่งช้าๆนะครับพอคุณ พอมันเห็นคุณเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะวิ่งไวครับ แต่รู้ไหมมันจะเป็นยังไง อ้าวไอ้ห่า กระต่าย เกมนี้มันมันมันเล่นลำบากตรงที่ว่าเฮ้ย อะไรวะ สุปรียินเสียงซอมบี้ มันกำลังพังประตูบ้าน นั่นไงข้างล่าง คุณอย่าเสี่ยงที่จะลงไปครับ มันไม่ไม่มีอะไรที่คุ้มค่าเลย นะบอกตามตรง ไม่อยากใช้บอกตกเลยไม่อยากใช้บอก บอกตรงอะไรจงเบยอะไรอย่างงี้มันเป็นภาษาวิบัตินะไม่ควรจะใช้นะความจริงแล้ว อ่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าไม่ดีแล้ว งั้นเราก็เอ้ย เสกของซะหน่อยแล้วกันคงไม่ โอ้โหนี่มันก็จะทวนตัวแล้วครับคนที่ ถ้าเราจะต้องการ save จุดที่เราตายตรงไหนเกิดใหม่ตรงไหนนะครับคุณต้องมา save ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเอาของใส่ตู้อะไรให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าถ้าตายแล้วนี่เรา จะไม่สามารถไปเก็บได้ถ้าผมจะโชว์อะไรสนุกสนุกครับ เป็นการละเล่นที่สนุกสนานดีครับ ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปใช้ว่ะ อันนี้เราเล่นกันเพื่อความสนุกสนานนะ นี่ครับวางจุด นะครับจะพอวางมองในแมปปุ๊บเราก็จะเห็นเป็นจุด อย่างเงี้ย แต่นี่ตัวเรานะแต่ไอที่กระพริบอยู่ตัวเรานี่คือที่เกิดเวลาเราตายเกิดมาอีกทีหนึ่ง ที่ respawn นั่นแหละแท็บก็คือ ดูว่าเราฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวแล้วอะไรอย่างนี้ ผมจะใช้ สิ่งหลายๆอย่างเลยแหละ ในการเล่นครั้งนี้มันเป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับ คุณต้องเตรียมของให้พร้อมเลย ครับเราจะพร้อมไปบู๊กันหรือยังครับ ในการล่อซอมบี้ที่มันไม่ให้มันมาพังบ้านครับต้องมีผู้เสียสละหนึ่งคน แล้วทำการ อุ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ภารกิจคือคือปักไฟให้ซอมบี้มันวิ่งช้าซอมบี้มันเห็นไฟแล้วมันจะวิ่งช้าครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตามมาแล้วเว้ย กวาง อยากฆ่ามึงนะ แต่ว่ากูเฟลว่ะ กูอยากฆ่าซอมบี้อ่ะ กูจะไปปกป้องบ้านของกูครับ อย่าป๊อตเลยพวกมึงอ่ะ เฮ้ย เข้ามาเลยกากเกนออนเดี๋ยวยังพวกมึงนี่กูไม่เคยกลัวเลยครับไอชิบหายแล้วตึ๊ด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 ตุ้มเฮ้ยทำมาดีแล้วหนึ่งสองสามสี่อุ้ยไอชิบหายเอ้ยล้มเมื่อคุณพลาดกับระเบิดของตัวเอง คุณก็จะเป็นแบบนี้ครับบอมบ์แมนนะเกิดใหม่ก็จะโดนอันนี้บ้านกูยังอยู่ดีหรือเปล่าเนาะยังอยู่ดีปลอดภัยไร้สุขครับเอ้ยปลอดภัยปลอดภัยไร้ทุกข์ของก็ยังอยู่ กดตัวแซดเป็นการเสกของครับลืมบอกโอเคครับวันนี้ก็จะมาจบการนำเสนอ Seven Days to Die เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วก็ฝากกดไลค์เพจ จี ที ดับเบิลยู และ Great Team Set Work กันเยอะๆนะครับ เราจะติดแล้วก็พยายามทำเกมแล้วก็ทำอะไรที่มันดูน่าสนุกดี คุณก็ไปติดตามดูกันแล้วกันนะ แล้วก็จะโพสต์กิจกรรมน่าสนใจเออโฆษณาเพจสักนิดหนึ่งยาวเหยียดยืดเป็นหางว่าวเชียวครับแค่นี้ครับ สวัสดีครับ